สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 อีกแล้วนะคะ วันนี้มีแรนดอมมาให้ทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า มีใครคนหนึ่งอยากเจอหน้าคุณที่สุดตอนนี้ มาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่ดึงดูดกับคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบไหนในตอนนี้นะคะ แรนดอม เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ 6ถ้วย ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หมายเลข 23 9ไม้เท้า ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เหมือนมีการรอคอยอะไรสักอย่าง 8เหรียญ ธาตุดิน มาละ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน เดี๋ยวขอเปิดให้ครบ10ใบก่อนแล้วกัน 2เหรียญ Page of Pentacles 3ไม้เท้า 7ถ้วย The Sun พลังงานของคนที่เข้ามาในวันนี้นะคะ มีธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ The Sun ที่เด่นๆมีธาตุดินกับธาตุไฟนะคะ หมายเลข 23 62 52 28 17 พลังงานตอนนี้ 6ถ้วย 9ไม้เท้า เหมือนมีการรอคอยอะไรสักอย่าง เป็นความรู้สึกที่รอคอยคาดหวัง อยากพูดอยากคุย อยากเจรจาตกลงกับใครสักคนหนึ่ง มีความรอคอยและคาดหวังอยู่ลึกๆนะคะ อยากจะเปิดเผยความรู้สึก อยากพูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่รู้สึกอัดอั้นตันใจมาเนิ่นนานแล้ว หนึ่งดาบ ไม่อยากจะเก็บเอาไว้แล้วเนี่ย ไม่อยากทนไม่อยากรอ 7ถ้วย 3ไม้เท้า เป็นการรอคอยทั้งนั้นเลย นะคะ ใครกำลังรอคอยอะไรหรือเปล่า รอให้ใครมาพูดมาคุยมาเคลียร์มาเจรจา อะไรบางอย่างที่มันค้างคาใจต่อกันมาเนิ่นนาน เหมือนมันยังไม่ได้พูดไม่ได้คุย ถ้าได้พูดออกไปแล้ว มันเหมือนจะเป็นสิ่งดีๆน่ะ เป็นคำพูดที่ดีๆ เป็นสิ่งที่ดีๆที่ รู้สึกเก็บมาไว้เนิ่นนานแล้วน่ะ The Sun เนี่ย และ7ไม้เท้านี่คือ 7ไม้เท้ากับ8เหรียญ เหมือนจะยังมีการสื่อสารหรือวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน กับคนคนหนึ่งอยู่แต่ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยแต่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน มีการทำงานร่วมกัน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ทำร่วมกันอยู่ แต่ทำไมถึง ไม่สามารถพูดคุยกันได้ ทั้งๆที่ เหมือนคุณน่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกแย่นะ ที่อยากพูดอยากเคลียร์หรืออยากอะไรเนี่ย มันไม่ได้แย่นะ 7ถ้วย การรอคอย เป็นการรอคอยหมดเลย พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอ ไปดู เขาคนนั้นที่อยากเจอคุณที่สุดสิ เขาเป็นใครอะไรยังไง อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณยังไงแบบไหน จะมีไหมสักครั้งที่ไพ่จะไม่ตกเนี่ย โอ้ The Lover อะ The Lover พลังงานของเขาและความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง 8เหรียญมาอีกแล้ว 5เหรียญ King of Wands The Star โอ้ The Magician 4ดาบ สเต็ง โอ้ พลังงานคนคนนี้นะ ไม่ธรรมดาจริงๆ อ้าว ใต้สำรับก็ยังเป็น2ถ้วย คนที่อยากพบอยากเจออยากพูดคุยกับคุณนะคะ เดี๋ยวขอดู พลังงานของเขาก่อน The Lover ราศีพฤษภมิถุนนะคะ ธาตุดิน ธาตุไฟ The Star ราศีกุม ธาตุลม ราศีสิงห์ Judgment King of Pentacles โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคนคนนี้ หมายเลข 77 52 40 0169 นะคะ มีส่วนเกี่ยวข้อง 22 21 พลังงานของเขานะ อยู่ในช่วงเวลาที่ ตอนนี้สถานการณ์ของเขาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะ เหมือนลงทุนอะไรไปที่เกี่ยวกับงาน King of Wands เนี่ย เหมือน ทำงานสถานการณ์มันรู้สึกแย่ รู้สึกว่ามันเนิ่นนาน ลงทุนทำไปแล้วรู้สึกว่า มันยังไม่ได้รับผลตอบแทนสักทีอ่ะ เหมือนขาดทุน 5 เหรียญเนี่ย 5 เหรียญกับสเต็งเนี่ย เหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบจากใครสักคนหนึ่งนะ สเต็งสำหรับนี้เป็นเหมือนแบบ อัศวินข่มมังกรอะ เนี่ย แล้วมาตรงกับ5เหรียญอีก เหมือนลงทุนไปแล้วรู้สึกขาดทุน รู้สึกว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลย รอก็ไม่ได้สักที และสี่ดาบ พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะปรับปรุงตัวเอง พยายามที่จะ balance ความรู้สึกของตัวเอง The Magician กับ The Lover เขาหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้าหาคนคนหนึ่ง เขาก็เหมือนอยากจะพูด อยากจะเจรจากับคนคนหนึ่งเหมือนกัน กำลังหาวิธีเจรจาอยู่ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือมีความแตกต่างกัน The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียงได้นะคะ อยู่ใน สายงานที่ มีผู้ติดตามเยอะ มีคนรู้จักเยอะ เป็นคนที่มีความโดดเด่น แพรวๆเลยแหละ ก็ว่าได้นะคะ สถานะการงาน ก็เป็นระดับถึงผู้นำได้นะ แต่เหมือนเขา ลงทุนอะไรไปอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกว่า มันไม่ได้อะไร เหมือนขาดทุนอยู่ตอนนี้นะคะ และอยากจะ พูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่ง อยากพบอยากเจอ อยากจะรู้ อยากจะถามวิธีแก้ไขปัญหา เหมือนคนคนนี้เป็นดั่งคำตอบของเขา ตอนนี้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นแพะรับบาป มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแพะที่รับบาปเนี่ย คนคนหนึ่งเอาเลือดแพะมา 8 ถ้วย มันเป็น ถ้วยมันมีน้ำใช่ไหม อันนี้เอาเลือดมา เลือดแพะ เหมือนตัวเองโดนเป็นแพะรับบาป รับ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ เป็นความรู้สึกเหมือนมันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขา เขาเหมือน ถูกเอารัดเอาเปรียบ ความรู้สึกตอนนี้ พยายามที่จะนิ่งจะเงียบแล้วแต่ มันไม่ได้นะคะ เหมือน judgment เนี่ยมาตัดสิน ต้องให้เขาได้ทำอะไรสักอย่าง ถ้าเขายังนิ่งอยู่อย่างนี้ต่อไป มันจะไม่มีอะไรดี มันจะไม่มีอะไรดีขึ้นทุกอย่างมันจะแย่ลง เขาต้อง เหมือนมีอะไรกระตุ้นให้เขาสักอย่างหนึ่งให้เขาต้องทำน่ะ ให้เขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาคนมาช่วยแก้ไขในเรื่องนี้ให้ได้ ในเรื่องสิ่งที่ค้างคาใจของเขา ไหนขอดูซิสถานการณ์เป็นยังไง คนคนนั้นคือใคร เขาอยากเจอจะใช่คุณหรือเปล่า สามเหรียญนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่อยู่สายงานเดียวกัน อาจจะมีเพื่อนอยู่ในวงสังคมเดียวกันนี่แหละ ห้าถ้วย ห้าถ้วยคืออะไร Justice เขาคิดว่าคนคนนี้จะสามารถช่วยเขาได้ แต่เขายังไม่กล้าที่จะเข้าหา เหมือนมีความกลัว The World เป็นคนไกลและหรือคนที่ ออกไปไกลจากชีวิตของเขาแล้ว ทั้งๆที่เขาก็รู้คำตอบ แต่เขาก็ยังไม่มีความกล้าพอที่จะ พูดคุยเจรจาหรือขอความช่วยเหลือหรอ อะไร Eight of Cups หนึ่งถ้วย คนที่ครั้งหนึ่งเคยมอบความรัก ความจริงใจให้กับเขานะเนี่ย เหมือนเพิ่งมารู้สึกสำนึกได้ อาจจะเป็นการลงทุนกับความรักไป เลือกผิด เลือกคนผิด เขาไม่เลือกคุณที่ผ่านมา อันนี้แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีนะคะ เนี่ยเหมือนเขาไม่เลือกคุณที่ผ่านมาแล้วไปลงทุนกับอีกคนอีกอย่างหนึ่ง เหมือนรู้สึก นึกได้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ ลงทุนไปก็ไม่ได้อะไร แล้วมาคิดได้ ว่าคนนี้คนที่เขาไม่เคยสนใจ ไม่เคยเลือก คือความรักที่แท้จริงเหรอ คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอะไรอย่างนี้หรือ แล้วเขาจะติดต่อมาทำไม เขาอยากเจอหน้าทำไม ขอเหตุผลหน่อย วันนี้แรนดอมไม่ดูแบบ <laughs> ติดต่อมาทำไมคะ หกไม้เท้า อาจจะเป็นเรื่องงานเนี่ยแหละค่ะ เขารู้ว่าถ้าเขาปรึกษา หรือ ให้ คุณช่วย มันจะสำเร็จ เหมือนมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักอย่างเดียวนะเนี่ย เหมือนเป็นงานด้วย Temperance เนี่ย ทำไมเขาถึงรู้สึกว่า คุณสามารถช่วยเขาได้อะ คุณสามารถช่วยเขาได้ คุณสามารถช่วยเยียวยาเขาได้ ถ้าหากว่า ได้พูดคุยกับคุณ ได้ตกลงบางสิ่งบางอย่างกับคุณน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ทำไมถึงคิดอย่างนั้น สถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่จะดีขึ้น เนี่ย สี่เหรียญ เขาจะรู้สึกมั่นคง เหมือนตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นคงเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง การงานการเงินหรือจิตใจ ถ้าเขาได้พบคนคนหนึ่งเนี่ย เขาจะรู้สึกมีพลังมีกำลังแรงใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ ทำเหมือนเป็นบ่อเติมเชื้อไฟเลยนะ ตอนนี้ที่ไม่มีคนคนนี้ชีวิตของเขา หรือตั้งแต่ที่ไม่มีชีวิตของเขารู้สึกว่ามันจะย่ำแย่ลงอะ The Tower อยากจะเปลี่ยนแปลงเหรอ ขอขยาย Tower สิคะ คืออะไร โอ้ Tower คือ9เหรียญ เนี่ย เหมือนเขาคิดว่าคนคนนี้น่ะ จะสามารถ ที่จะทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจในการทำงานได้ ถ้าเขาได้คนคนนี้ หรือได้พูดคุย หรือได้ตกลงเจรจา หรือได้มาเป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออะไรก็ตามอ่ะ ต้องอยู่ในชีวิตของเขาอ่ะ เขาจะสามารถ พลิกฟื้นสถานการณ์ที่เป็นอยู่ของเขาในปัจจุบันนี้ให้ดีขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงกายแรงใจการทำงานใดๆก็ตาม มีคนคนนี้อยู่เขารู้สึกว่าเขามั่นคง เขามั่นใจ เขามีความมั่นคงมั่นใจและรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองแบบ มีพาวอะมี passion ไฟในการทำงาน เหมือนต้องมีคนคนนี้ และยังไงอีกขอหนึ่งใบค่ะ แล้วใต้สำรับ โอ้ สามดาบ ขยายสิ หกถ้วย หกถ้วยนี่คือคุณนะเนี่ย พลังงานตอนแรก แต่สามดาบนี่ ติดอะไรอะ สามดาบ ทำไม ไม่กล้าเข้าหาเหรอ รู้สึกเจ็บปวด เดี๋ยวขอเอาไพ่สำรับอื่นมาขยายสามดาบสิ ทำไมถึงสามดาบ อยากเข้าหาแต่ไม่กล้าเหรอ ทำไมขอดูสถานการณ์ ขอเก็บอันนี้ไปก่อนดีกว่า รู้สึก เยอะแยะไปละ ขอดูสถานการณ์ของคุณ กับเขาในอดีตหน่อย เป็นยังไง หนึ่งไม้เท้า เดท มีการจบกันไป มีคนนึงไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ออกไปไกลจากชีวิตของกันและกัน แบบกระทันหันด้วย แบบไม่มีการ ตกลงเจรจาหรือพูดคุยอะไรกัน อยู่ดีๆก็เดินออกไป อยู่ดีๆก็เงียบหายไป ตัดสินใจที่จะตัดทิ้งไปเลย หรืออาจจะไปฟังความคนอื่น หรือไปได้ เข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ทำให้อีกคนนึงต้องทุกข์ระทมโศกเศร้าเสียใจ น้อยเนื้อต่ำใจ ทั้งๆที่ก็ยังรู้สึกรักกันอยู่ ปัจจุบันค่ะ ขอดูปัจจุบัน สามดาบที่เขาจะคืออะไร เจ็ดดาบ ไม่พูดไม่คุยไม่สื่อสาร The Fool มีคนหนึ่งที่เป็นอิสรภาพไปแล้ว ปล่อยวางละทิ้งอดีตไปแล้ว <coughs> ไม่สนใจแล้ว ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆ ประสบความสำเร็จในชีวิต รู้สึก ดีกับชีวิตของตัวเองไปแล้ว เนี่ยไปต่อสู้ฟาดฟันกับงาน กับสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ รู้สึกว่าสบายใจ มากกว่า The Sun โอ้ สามดาบที่เขาเจ็บปวด ก็คือ เพราะว่า สามดาบที่คิดนะ เมื่อกี้ขยายจากที่ มันติด เพราะว่ามีอีกคนนึง ไปได้ดีแล้ว นะชีวิต ไม่ได้สนใจอดีตแล้วละทิ้งไปแล้ว เดินออกไปไกลจากชีวิตแล้ว ไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากเสวนากับอะไรเดิมๆเก่าๆ ไม่เอาอะไรเก่าๆ หรือไม่เอาอะไรที่ มันทำให้รู้สึกแย่เข้ามาในชีวิต เนี่ย ข้างหลังเนี่ย แล้วชีวิตตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขดี กับคนรักใหม่ กับสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ ลบอดีตทิ้งไปหมดแล้วนะคะ สามดาบที่เขารู้สึกเจ็บ ในอดีต อาจจะเป็นเขาไหมที่เลือกที่จะตัดสินใจละทิ้งจบ ความสัมพันธ์นี้ไปโดยที่ ทิ้งให้อีกฝ่ายหนึ่ง คิด กังวลอยู่คนเดียว คิดมากคิดเยอะคิดหนัก ไม่มีคำอธิบายอะไรใดๆทั้งสิ้น ปล่อยไว้อยู่อย่างนั้น ทำไมเนาะ ทำไมเนาะ บางครั้งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เคยมีใครที่คนเก่ากลับมาไหมคะ มีไหม แล้วเคยได้ถามไหมว่าคนเก่าเขากลับมาทำไม สำหรับผู้อ่านเอง ไม่เคยค่ะ ไม่เคยก็เลยไม่เข้าใจนะคะ อ่ะ เราอยากจะถามอะไรมา ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาทำไมก็นั่นแหละคือคุณคือ จุดมุ่งหมายนะคะ เป้าหมายของเขาคือความสุขของเขา ความสุขความสำเร็จของเขา เป็นเหมือนแรงบันดาลใจ เป็นเหมือนกำลังใจ เป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่เคยได้รับจากใครอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความมั่นใจ ให้ คุณสามารถเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาได้อะ จะไม่ว่าจะปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไรก็ รอบรู้ไปหมดเนี่ย มันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย ถ้ามีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง มีความมั่นใจมั่นคง กล้าทำในทุกๆสิ่ง นี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือ คนที่อยากพบอยากเจอคุณที่สุดในตอนนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ สิ่งไหนดีก็เก็บไป สิ่งไหนไม่ดีก็วางทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข บ๊ายบาย